เอาละนักเรียน เดี๋ยวเราจะต้องมาเรียน ออนไลน์กันนะครับ ก็ สำหรับ สี่ทับสี่ ในคณิตศาสตร์เพิ่มเติม เรื่องที่เราได้เรียนจบไปแล้วเนี่ยก็คือเรขาคณิตวิเคราะห์ ซึ่งจะประกอบไปด้วย ระยะห่างระหว่างจุด นะครับ แล้วก็ <coughs> จุดกึ่งกลาง นะครับ แล้วก็ <coughs> ความชัน สมการเส้นตรง ระยะห่าง จุดกับเส้นตรงนะครับ และสุดท้ายก็คือ ระยะห่างเส้นตรงกับเส้นตรง ซึ่งเราเรียนไปแล้วนะครับ ส่วนอันนึงก็จะเป็น ที่เราจะเรียนต่อไปก็เป็นเรื่องภาคตัดกรวย อย่างที่ตอนนั้นครูได้พูดไปแล้วนะฮะ ส่วนงานมอบหมายตอนนี้เนี่ย ครูจะให้พวกเธอไปทำ แบบฝึกหัดในเอกสารที่ได้แจกไปแล้วเนี่ย หน้าตาก็จะ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าของใครยังอยู่ที่โรงเรียน นักเรียนสามารถมารับคืนได้ โรงเรียนอนุญาตให้เข้ามานะครับ กำหนดส่งนะครับเดี๋ยวครูจะให้ส่งภายในวันที่ สิบเอ็ด มกราคม ส่งได้ที่ป้อมยามเลยก็ ฝากเพื่อนมาส่งได้ นะฮะครูเตรียมจะเตรียมกล่องไว้ให้ เดี๋ยวจะมีกล่องแล้วก็จะเขียนไว้ให้นะครับ ส่วนวันนี้เนี่ย เอกสารที่ใช้เรียนก็จะ แจกไปให้นะครับ เรื่องภาคตัดกรวยเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่ห้าเรื่อง นะครับ เรื่องแรกเลยเป็นถือว่าเป็นพื้นฐานเป็นเรื่องที่ศูนย์เลยเนี่ย คือยกให้เป็นเรื่องการ เลื่อนแกนทางขนาน แล้วก็เรื่องที่หนึ่งก็เป็น วงกลม วงรีพาราโบลาแล้วก็ไฮเปอร์โบลานะครับ เดี๋ยวจะเริ่มเรื่องแรกด้วยกันเนาะ นี้ครับ การเลื่อนแกนทางขนานเนี่ย เราจะเริ่มอย่างนี้ก่อนนะครับ ทุกคนเห็นแกน x แกน y เดิม คุณเลือกเป็นสีส้มนะฮะ นี่นะครับ และมีจุดจุดหนึ่งเป็นจุด P อยู่นี่ครับ x y ถ้าเราเลื่อนแกน x แกน y ใหม่ โดยให้แกน x แกน y มาอยู่ที่จุด ตรงนี้นะครับ จุดกำเนิดเดิมอยู่นี่ เราย้ายจุดกำเนิดใหม่เป็นจุดนี้นะครับ พิกัดนี้เป็น h กับ k เป็นตัวเลขอะไรสักตัวหนึ่งที่เราสมมติขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นระยะห่างจากแกน y มาหาตรงนี้ ก็จะมีระยะ h หน่วย ระยะห่างจากแกน x ไปหาจุดนี้ก็จะมีเป็นระยะ k นะครับ ก็จะเกิดพิกัดฉากใหม่ขึ้นมานะครับ เป็นแกน x เราเรียกว่า x prime แล้วก็ y prime <coughs> จุดกำเนิดจาก O เราก็จะเปลี่ยนเป็น O prime นะครับ เพราะฉะนั้นจุดกำเนิดเดิมที่มีพิกัดเป็น ศูนย์ ศูนย์ อย่างที่คนรู้ทุกคนรู้เนี่ย ก็จะเปลี่ยนใหม่เป็น เอช เค นะครับ คราวนี้ล่ะ จุด P ที่เดิมเป็น x y นะครับ เดิมเป็น x y ที่อยู่บนระนาบของสีส้มเนี่ย ก็จะเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปทันทีครับ เพราะว่าระยะจากแกน y มาหาจุด P เดิมมันคือจากจุด P ไปหาแกนสีส้ม y นี้นะครับ แต่ทีนี้พอเปลี่ยนแล้วพิกัดใหม่ก็จะจากตรงนี้มาเป็นตรงนี้จุดกำเนิดนะครับ เพราะฉะนั้นระยะก็จะสั้นลงจากทั้งหมดตรงนี้เหลือแค่ x ตรงนี้นะครับ เราจะให้ชื่อว่าเป็น x prime นะครับ แล้วก็ระยะจาก P มาแกน x เดิมนะครับ ตรงนี้นะฮะ ก็จะเปลี่ยนเป็นระยะเหลือแค่นี้ เพราะว่าจุดกำเนิดเราย้ายมานี่แล้วนะครับ ก็จะเป็นจุดระยะห่างใหม่ก็เป็น y prime นะครับ ทีนี้ เขา <coughs> บอกว่าพอจุดกำเนิด O ที่เป็น ศูนย์ ศูนย์ เนี่ย พอถูกย้ายไปเป็น O prime นะครับ จากเดิมมัน ศูนย์ ศูนย์ ก็จะเปลี่ยนเป็น เอช เค และจากแกนเดิมที่เป็น x y ก็จะเปลี่ยนเป็น x prime y prime นะครับ พิกัดเดิมเนี่ย พิกัดเดิมของ P คือ x กับ y แต่พิกัด P ใหม่นะครับ เมื่อเทียบกับแกน x prime y prime ก็จะเป็น x prime กับ y prime ซึ่งเป็นไปตามความสัมพันธ์นี้นะครับ x เดิมนะครับ มันจะเกิดมาจากเอา x prime ไปบวกกับ h แล้ว y ไปบวกเท่ากับ y prime บวกกับ k มาดูกันครับว่า x เท่ากับ x x เท่ากับ x prime บวก h เป็นยังไง เดิม x อยู่นี่ใช่ไหมครับ ระยะตรงนี้จากเส้นแกนสีส้มเลยนะครับ ไปถึงเนี้ยคือระยะ x แต่ตอนนี้ถูกเปลี่ยนใหม่ก็จะเป็นระยะ x prime คือระยะนี้ครับ บวกกับ h คือตรงนี้ และ y เท่ากับ y prime บวก k ก็จะเป็น <coughs> y prime แล้วบวกกับ k ระยะนี้ครับ หรือตรงนี้หรือในสองอันนี้จะเป็นส่วนที่เราไปใช้บ่อยมากนะครับ เพราะเป็นการแปลงแกนแบบใหม่แล้ว <coughs> x prime เนี่ยก็จะเป็น x prime เท่ากับ x ลบ h แล้ว y prime เท่ากับ y ลบ k มาจากไหน เอาง่ายๆเลยก็สังเกตว่าเราจะได้สมการข้างจากตัวนี้นะครับ หรือเรามาดูนี่นะครับ เราต้องการระยะแค่ x prime นี้ใช่ไหมครับนักเรียน จากเดิมระยะนี้ทั้งหมดเนี่ย เราก็ต้องเอา x ทั้งหมดเลย ไปลบด้วยส่วนของ h ตรงนี้ สิ่งที่ได้ก็คือจะได้แค่ส่วนตรงนี้นะครับ ในทำนองเดียวกันเหมือนกันเลย ถ้าเราต้องการแค่ y ตรงนี้นะครับ เราก็เอาระยะทั้งหมดของมันนี้ก็คือ y นะครับ <coughs> ต้องการระยะ y prime นี้นะครับ ระยะทั้งหมดของ y นี้นะครับ ลบด้วย k ก็จะได้เป็นความสัมพันธ์สิ่งที่บอกมาให้นะครับ อันนั้นอยากจะให้เน้นไว้ด้วยนะครับ <coughs> โอเค จบเรื่องของการเลื่อนเกนทางขนานนะครับ